พระคาถาบูชาเทียนเปิดฟ้าเปิดดินครอบจักรวาล พระคาถาบูชาเทียนเปิดฟ้าเปิดดินครอบจักรวาลบทนี้ท่านให้สวดภาวนาบูชาจะได้มีทรัพย์สินเงินทองไหลเข้ามาทุกช่องทางไม่ขาดสาย ให้สมปรารถนาสมเร็จทุกประการดีนักแล ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถา พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาข้าพเจ้าขอบูชาเทียนเปิดฟ้าเปิดดินครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะมะอะอุนะชาลีตินะเมตตานะเจริญอุอากสะปะสิทธิลาภาอริยทนังคุณัง พระอรหันต์พรหมเทพเทวดาพระแม่ธรณีพระภูมิเจ้าที่ได้โปรดเปิดฟ้าเปิดดินเปิดให้สิ่งที่ดีๆให้ข้าพเจ้าให้ได้มีปัจจัยทรัพย์สินเงินทองไหลมาเข้ามาทุกช่องทุกทิศทุกทางเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะทาพุทโมนะพุทธังประสิทธิเม ธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเม